วันนี้จะมาเปลี่ยนไส้กรองแอร์กันนะครับ เปิดเก๊ะออกมา จะมีเดือยอยู่ตรงนี้ครับ ดึงออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเดือยอยู่ตรงนี้สองข้างปุ๊บ ดันออกมาอย่างนี้ครับ ออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะเห็น ตรงนี้คือไส้กรองแอร์ กรองอากาศ เราก็ดึงตรงนี้ออกครับนี่ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ดึง เสร็จออกมาเสร็จแล้ว นะครับนี่จะมีไส้กรองอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ย จะสกปรกมากจะดักฝุ่น นะนี่ ดึงออกมา ดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะครับนี่ สกปรกมากฝุ่นเต็มเลยข้างในคือนี่ครับเป็นกรองคาร์บอนตัวใหม่ จะเก็บกลิ่นได้ดีมาก นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่จะเป็นกรองคาร์บอนเป็นของ Honda โดยตรงเลยครับ ง่ายๆครับก็เอาใส่เข้าไปในรูเหมือนเดิมนี่แหละครับเนี่ย เข้าไปมันจะตรงล็อกของมันเลยพอดีเป๊ะเลยครับเห็นไหม เสร็จเรียบร้อยพอดีเลยครับ แล้วเราก็เอาฝามาแล้วเราก็เอาฝานี่มาปิดนะครับ มันจะมีล็อกของมันมีเดือยของมันอยู่ครับเสร็จแล้วเราก็จะปิดเก๊ะของเราก็จะมีเดือยเหมือนเดิมครับดันเข้ามา เนี่ยดันดันเข้ามาก็เสร็จง่ายๆแบบนี้เองครับ